สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดวันจันทร์นะคะ วันนี้วันที่ 24 ค่ะ วันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ แต่ว่าลูกค้าอ้อมารับรถค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ4ประตู 1.9 DDI เกรด S ค่ะ เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกคันนี้แต่งหล่อนะคะ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้วก็จัดทรงด้วยนะคะ โหลดหน้า 1 หลัง 2 จากเดิมเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ
สวยนะครับ
สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ลูกค้ามารับรถนะคะ มาถึงแล้วเรียบร้อย ขออนุญาตนะคะ สัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอสอบถามนิดนึงรู้จักกับอ้อได้ยังไงคะ
สวัสดีครับ ทางเพจครับ
ทางเพจใช่ไหมแล้วทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
เซลล์บริการดีครับ
บริการดีดียังไงดียังไง
แนะนำดีมากครับ
ค่ะแนะนำดีมากเลยใช่ไหมสงสัยอะไรก็สอบถามได้ตลอดใช่ไหมคะค่ะคันนี้ดาวเยอะไหม
<laughs> ใช่ครับ ได้ครับ เราไปเสร็จ80,000 กว่าครับ
ค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านยากไหมคะ
ไม่ครับง่าย
ไม่ยากเนาะ
ครับ
โอเคคันนี้ก็รอรถไม่นานใช่ไหมจองปุ๊บก็ได้รถเลย
ได้ครับวันเดียวรู้เรื่องเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ วันเดียวรู้เรื่องเนาะพอดีจังหวะมีรถพอดี
ครับ
นะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
วิสาหกิจกับค้าขายครับ
อ๋อโอเค คือว่าจะเห็นลูกค้าประจำเลยนะคะโพสต์
ครับ
ขายนู่นนี่นั่นขยันมากจริง
<laughs>
อันนี้ชื่นชมนะคะนี่ชื่นชมลูกค้าขยันมากนะ
ครับ ครับ
ก็มาเป็นรายได้ส่วนหนึ่งก็มาผ่อนรถเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ
นะคะวันนี้เลิกดีแล้วนะคะ ขออวยพรกันแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ขอให้ลูกค้าขับขี่ปลอดภัยนะคะ ขอให้รวยๆขอให้เฮงๆนะคะ
ครับ
ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ
ครับผม
เอารางวัลที่เท่าไหร่ดี
ที่หนึ่งเลย
รางวัลที่ 1นะคะ โอเค ขอให้สมปรารถนานะคะขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองขนความสุขเข้าบ้านนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ขอบคุณที่ให้อ้อได้ดูแลค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ